ก็ก็มีการพูดคุยเรียบร้อยนะครับแต่วันนี้มีการประชุมและณขณะนี้ประชุมเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของเอ่อจะมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในวันพฤหัสและศุกร์นี้นะครับก็กำลังเตรียมความพร้อมแล้วก็ทางพรรคเองได้เตรียมทีมที่จะอภิปรายนะครับที่จะ แสดงให้เห็นเหตุผลว่าทำไมท่านนายกรัฐมนตรีต้อง จะดำเนินการบริหารประเทศอย่างไรนะครับในระยะเวลาจากนี้จนถึงเวลา เหลือประมาณสักสามปีนะครับในส่วนของรองประธานสภาครับก็มีการพูดคุยกันนะครับแล้วก็มีการแจ้งว่าท่านพิเชษฐ์นั้นได้ได้ลาออกจากรองประธานคนที่สองนะครับและทางพรรคเองก็ได้มีมติให้ส่งท่านพิเชษฐ์ครับขึ้นไป ดำรงตำแหน่งเป็น รองประธานคนที่หนึ่งครับ
เรื่องของตำแหน่งรองประธานได้มีการพูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยไหมคะ
ก็มีการพูดคุยกันนะครับมีการพูดคุยกันครับเห็นว่าทางทางภูมิใจไทยก็จะก็จะส่ง ท่านที่คิดว่าทางพรรคเหมาะ เห็นด้วยว่าเหมาะสมนะครับจะมาดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานสภาคนที่สองครับ
ก็คือให้เป็นไปตามสัดส่วนของพรรคสส
ใช่ครับมันมาจากเรื่องของมันมาจากว่าเนื่องจากว่าตอนที่เราเลือกประธานสภาขณะนั้นนะครับเป็นการเลือกก่อนที่จะตั้งคณะ รัฐมนตรีในในในสมัยแรกที่หลังเลือกตั้งเสร็จนะครับแล้วปรากฏว่าเราได้ ทุกๆพรรคได้คุยกันว่าจะเลือกพรรคเรียกว่าเป็นพรรคกลางก็คือท่านท่านอาจารย์วันนอร์ขึ้นมาเป็นประธานสภาคราวนี้รองประธานคนที่หนึ่ง ในขณะนั้นก็จะตกเป็นของพรรคที่ได้เสียงอันดับหนึ่งก็คือคุณหมออ๋อง ก็ได้รองที่รองเบอร์หนึ่งไปรองที่สองก็เป็นของพรรคเพื่อไทยคือท่านพิเชษฐ์แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าเราไม่สามารถจัดตั้งร่วมรัฐบาลกันได้นะครับพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำนะครับแล้วพอดี จังหวะที่คุณหมออ๋องก็ได้ออกจากตำแหน่งไปด้วยนะครับในเมื่อเลือกกันใหม่ก็ก็เป็นไปได้ครับก็มาที่ข้อสรุปครับว่าพรรคเพื่อไทยก็เลยจะต้องกลับไปเป็นรองประธาน สภาคนที่หนึ่งนะครับเพื่อรักษาสัดส่วนในสภาว่าสมมุติว่าถ้าท่านประธานติดภารกิจหรือว่า อาจจะต้องลาไปประชุมต่างประเทศเป็นบางครั้งเนี่ยครับอย่างน้อยว่ารองประธานท่านที่หนึ่งก็ยังคุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็รองสภารองประธานสภาท่านที่สองก็เป็นสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยครับ
แล้วการเตรียมแถลงนโยบาย ทางพรรคประชาชนนะฮะเขาเตรียมคนมาอภิปรายถึงสามสิบคนอย่างเงี้ยครับเราต้องเตรียมองครักษ์อะไรไว้พิทักษ์นโยบายรัฐบาลไหมครับ
ครับ จริงๆก็ไม่ไม่ได้มีองครักษ์พิทักษ์อะไรนะครับจะเห็นได้ว่าเหมือนเหมือนกับตอนที่เราแถลงเรื่อง งบประมาณอภิปรายเรื่องงบประมาณนะครับก็ต่างคนก็ทำหน้าที่นะครับส่วนเขาจะไม่ไม่เข้าใจ นโยบายอะไรของรัฐบาลก็มีสิทธิ์ที่จะ เรียกว่าอะไรฮะเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะอภิปรายถึงได้นะครับส่วนหน้าที่ที่จะชี้แจงทำความเข้าใจกับสสพรรคประชาชนก็ส่วนใหญ่จะเป็นหน้าที่ของทางคณะรัฐมนตรีนะครับในส่วนของสสของพรรคเพื่อไทยเองก็ส่วนใหญ่ก็จะดูประเด็นนะครับที่เราจะแถลงต่อต่อรัฐสภาที่นายกจะพูดนะครับแล้วก็เราก็จับประเด็นออกมาแล้วก็จะมีผู้อภิปรายไม่น่าเยอะมากนะครับแต่ว่าเราจะใช้ใช้แบ่งเป็นทีมนะครับที่จะทำในแต่ละเรื่องนะครับให้ให้ประชาชนเห็นว่านโยบายแต่ละอย่างที่เราที่ท่านนายกแถลงต่อรัฐสภาไปจะจะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไรและทำไมถึงต้องจัดงบงบประมาณรวมทั้งนโยบายแบบนี้เท่านั้นเองครับ
ต้องตั้งทีมไว้ปกป้องนายกไหมครับ
อะไรนะครับ
ต้องตั้งทีมไว้ปกป้องนายกไหมครับ
ไม่ต้องครับผมเชื่อว่าท่านนายกเองก็มีเวลาที่จะต้องพูดคุยกับรัฐสภาเป็นชั่วโมงผมเชื่อว่าถ้าประเด็นอะไรที่ท่านนายกตอบเองได้ท่านนายกคงตอบเองครับ
จะมีคำตอบที่ชัดเจนไหมคะเรื่อง Digital Wallet ว่าทำไมหาเสียงกับนโยบายที่ทำจริงมันมีความแตกต่างกัน
มีครับรอรอฟังท่านนายกและท่านรัฐมนตรีผมเชื่อว่าคงจะมีผมเชื่อว่านะครับคาดว่าพรรคประชาชนเองก็คงจะส่งการอภิปรายถามเรื่องนี้ต่อที่ประชุมรัฐสภาในวันพฤหัสและศุกร์และผมก็เชื่อว่าท่านนายกเองแล้วก็ท่านรัฐมนตรีคลังโดยทั้งโดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีช่วยคลังสองท่านก็พร้อมที่จะตอบเรื่องนี้ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
มาเกตเรื่องอะไรมา เรื่องเดียว